สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Diablo สี่ นะฮะ อันนี้จะเป็นซีซั่นที่ สี่ นะ เป็นซีซั่นที่เล่นโคตรจะสนุกนะแล้วก็เป็นอะไรที่บิวของง่ายที่สุดแล้ว ง่ายจนขนาดที่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะทำ challenge เวล เจ็ดสิบ นะ ไปตีบอสหนอนกันนะฮะ ซึ่งบอสหนอนเนี่ยนะฮะ ชาว Diablo จะรู้กันดีนะ เป็นอะไรที่โคตรจะยากนะ ตอนมันเวลร้อยนะ มันก็ยากอยู่ดีนะ และยิ่งเวล สองร้อย เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะ ยากจนขนาดที่ว่าเขาเปิดตั้งตี้รับในเพจนะฮะ รับวิ่งลงดันบอสหนอนนะ เที่ยวละกี่บาทก็แล้วแต่นะ แล้วแต่เสนอกันมา มันยากขนาดนั้นนะ และไม่ใช่แค่ตัวบอสว่ายากนะฮะ การที่จะไปเจอมันเนี่ยก็ค่อนข้างยากพอสมควรนะ เพราะเราต้องเปิดแท่นบูชาก่อนนะ การที่จะหาของมาเปิดแท่นบูชาได้นะ คุณจะต้องไปจัดการบอสสองตัวก่อนนะ ก็คือบอสหุ่นยนต์กับบอสกระสือนะสองตัวเนี้ยเขาจะ drop ของที่เป็นไข่กับหินนะ เพื่อมาเปิดแท่นบูชาเรียกตัวบอสหนอนออกมานั่นเอง ซึ่งไอ้บอสสองตัวเนี่ยมันก็ต้องหาของมาเปิดเช่นกันนะ ซึ่งของที่จะมาเปิดดันของไอ้บอสสองตัวเนี่ยนะ มันจะอยู่ที่ World Boss ตลอดนะฮะ ซึ่งเป็นบอสโลกนั่นเองนะ ซึ่งบอสโลกเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีตลอดทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ มันจะสุ่มเวลามา ไม่ว่าจะเป็นตอน สี่โมงเย็น เก้าโมงเช้า เที่ยงไม่ตายตัว มันจะสุ่มไปเรื่อย สี่ทุ่มอะไรเงี้ย แต่จะมีรอบที่มันตายตัวอยู่รอบเดียวนะ คือรอบทุกเที่ยงคืนนะ ทุกเที่ยงคืนของเกมเนี้ยจะมีบอส World หรือบอสโลกเนี่ยปรากฏตัวทุกเที่ยงคืนนะ แล้วแต่มันจะสุ่มตัวอะไรมานะ ถ้าผมถามหน่อยฮะ ใครจะบ้านั่งเล่นเกม จนถึงเที่ยงคืนเพื่อรอตีบอสโลกอย่างเดียว ก็กูนี่แหละ เอาละเมื่อเราหาของสองอย่างเนี้ยมาได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดดันบอสหนอนนะ ซึ่งบอสหนอนเนี่ยเขาจะบอกอยู่หน้าดันแล้วว่าต้องเลเวลหนึ่งร้อยนะ ถึงจะมาสู้มันแบบสูสีหน่อยนะ ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยจะลำบากฮะ เพราะว่าขนาดเราเข้ามาหน้าดันนะ มอนกิกี้ตีเราเนี่ยเลือดเราก็แทบจะหมดหลอดนะ มันตีแรงมาก ซึ่งนี่ผมมีเวลแค่เจ็ดสิบนะ เดี๋ยวผมจะมาทำ challenge นะฮะ ตีบอสหนอนกัน นี่นะ ก่อนเริ่มตีบอสหนอนนะ คุณจะสังเกตเวลผมนะ มีแค่เจ็ดสิบเจ็ดนะ เวลเจ็ดสิบนั่นเอง มา เดี๋ยวเรามาเปิดบอสหนอนกัน บอสหนอนเนี่ยขั้นตอนแรกนะฮะ มันจะมีเห็นไหมฮะ ตุ่ม ตุ่มหลุมเนี่ยสองรูเนี่ย มันจะมีลูกน้องมันโผล่ขึ้นมากำจัดมันก่อนนะ ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะฮะ แต่ระวังพิษมันนะ พิษมันโคตรจะแรงนะ โอ้โห ดูเลือดผมเลย มันแรงมาก มันเวลร้อยอะเวลเจ็ดสิบเองฮะ ต่อไปตัวแม่มันจะขึ้นมาเนี่ยบอสหนอนนะ มันจะเปิดด้วยท่าเขวี้ยงหินตลอดนะ และแรงมากฮะ เนี่ยเราก็ทำการยิงไปแล้ว ตรงนี้เนี่ยผมต้องอธิบายก่อนนะ บอสหนอนเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกันสาม phase นะฮะ โดยแต่ละ phase เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามเลือดที่ลดนะฮะ พอเลือดมันลดได้ระดับหนึ่งเนี่ยมันจะทำการเปลี่ยน สรุปบอสหนอนมีกี่ phase นะ